สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องวันใหม่ Channel โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่หาดบางแสนพี่น้อง วันนี้มาดนแล้วโอ้บรรยากาศกลางคืนเอ้าให้เห็นบรรยากาศปั๊บปั๊บปั๊บ วันนี้ มาไต่กบ <laughs> มากลางอึง <laughs> เห็นบรรยากาศแล้วกันวันนี้จะถ่าย
มาเลี้ยงกบครับมาเลี้ยงกบ
ของลังให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่ามียางไว้เลยอ่ะ มันเศร้าหน่อยเนาะเงียบๆเนาะถ้าเป็นวัน <laughs> มื้อนี้วันศุกร์สิเงียบๆเนี่ย
แก้ผ้าเลยจริงๆมันร้อน
โอ้ยังบ่อันนี้ซ้ำยังใกล้นะ
อยากอาบน้ำทะเลมันร้อนมากเลย
โอ้โห ใครว่าหล่อจังเว้ย ใคร เฮ้ย
บ่าวต้อม Channel ครับถ่ายตามหน่อยครับ
ไอ เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
เรามาหางานทำครับ
ตอนนี้อยู่หาดบางแสนมาทำงานเออ
ตอนนี้อยู่ ใช่แล้ว
หาดอยู่ใช่ปะนี่
บางแสนชลบุรีไปหาด แต่ร้านปิดหมดแล้ว
กล้องมะพร้าวตกคือว่าเด้อ <laughs> ทุกคนอ่ะ บรรยากาศกลางคืนหาดบางแสนโอ้โห อุ้ยคนแซ่บสบายยางสบาย
สายโสดครับ
นะยางสบายด้วยนี่ ใครวะมันหล่อจังวะ
ณเดชน์กิมิยะ
เฮ้ยนั่นเองต้องหมากปรินแล้ว
อันนี้นะอ้ำพัชราภา
เอาดีเอาดี อู้ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน
ครับมาเที่ยวแล้วไม่ใช่ เขาว่าเป็นแฟน
เดี๋ยวว่าลงโทรศัพท์ ได้เวลากลับแล้วทุกคน กลับ ไปพอละ ไปที่อื่นต่อ ไปที่อื่นต่อ
Hello people.
ไม่ใช่ D2B นี่
Hi.